สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง ไลน์แมนกับลาล่ามูฟ ทำไมงานมันเงียบ แล้วก็ เช้าๆก็ยังมีพอตกบ่ายปุ๊บเงียบเลย มันเท่าที่สังเกตอะเรื่องปรับระยะการให้เห็นงาน ไม่รู้ว่ามีส่วนหรือเปล่า แต่ผมมองว่าคือตอนเนี้ย คนขับมันเยอะมาก ถ้าคุณเห็นตามแยกอ่ะ มันเต็มไปหมดเลยนะครับ นั่งอยู่ตามแยกตามห้างสรรพสินค้า ตามร้านอาหาร คือไม่ต้องไปบอกแอปอื่นหรอก แอปอื่นเขาก็นั่งอยู่แล้วถูกไหม แต่อย่างไลน์แมนกับลาล่ามูฟเนี่ย มองเสื้อส้มได้เลยว่า ตามแยกไฟแดงทั้งหลายใต้สะพาน หรือเซเว่นหรืออะไรอย่างเงี้ย มันมีทุกจุดเลย งานที่เด้งใกล้ตัวที่สุด แล้วทุกคนก็ตั้งจิตตั้งใจอยู่กับมือถือ บางคนก็รัวนิ้วอยู่กับมือถือ มันก็เลยทำให้งานที่เด้งเข้ามาเนี่ย สมมุติว่างาน ห่างกันแค่200 เมตรเนี่ย มันเด้งมาภายในปุ๊บหนึ่งเนี่ย คนที่ใกล้ที่สุดมันก็กดได้ถูกปะ55 บาท 77 บาท แม่งโอ้โหได้อยู่แล้ว ยกเว้นก่อนเที่ยง ช่วงประมาณใกล้ 11 โมง ถึงเที่ยง ช่วงนี้งานดี หลังจากเที่ยงไปแล้วเนี่ย คนไม่ค่อยสั่งแล้ว เพราะว่าผมมองว่ามันถึงเวลาทำงานแล้วก็ คงไม่ค่อยมีใครอยากออกมาข้างนอกเท่าไหร่ ห้างเปิดก็มีส่วนไหมมันก็มีส่วนแหละ แต่ว่าคนกว่าจะเข้าห้างในแต่ละครั้งก็ต้องสแกนนู่นสแกนนี่ เดี๋ยวก็เห่อะเลิกเห่อะ ช่วงนี้ก็ งานที่ใกล้ตัวเองที่สุดส่วนมากก็จะกดติด ถ้าไม่พลาดนะ ก็จะติดเลยแน่ๆนะครับ ยังไงก็มันก็มีส่วนแหละ มันส่วนใหญ่ก็ผมว่าคนขับมันเยอะขึ้น แล้วการนั่งการกระจาย ตัวการนั่งเนี่ย มันถ้าสมมติว่ามันมองเห็นเหมือนรถแกร็บคาร์อย่างเงี้ยหรือแกร็บแท็กซี่เนี่ย ผมว่า เปิดมามันอาจจะเห็นว่าแม่งแดงแม่งสีส้มทุกจุดเลย ทุกแยกไฟแดงมีคนนั่งรอ ทุกเซเว่นมีคนนั่งรอ ทุกห้างสรรพสินค้าที่มีร้านอาหารชื่อดังก็มีคนนั่งรอ มันเลยทำให้งานเนี่ยไม่เด้งข้ามหัวไปมาสักเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้แบบล้นจริงๆจังๆนะ ไม่ข้ามหัวแน่นอน พอคนกดรับงานปุ๊บ ไอ้คนถัดไปก็ไม่ได้เห็นงานแหละ เพราะว่าไอ้คนมันกดรับไปแล้วถูกปะ นั่นแหละ นะครับ คนขับเยอะ ผมว่าคนขับเยอะมีส่วนมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องอันนี้ว่าทำไมงานไลน์แมนกับลาล่ามูฟมันเงียบจัง คนขับมันเยอะ คุณไปดูนอกเมืองดิลาดกระบัง หนองแขม อะไรนะแสมดำ ประชาธิปัตย์ มันก็มีคนจับกลุ่มนั่งกัน4 5 10 4 5 คน4 5 คน10 คนมั่ง5 6 คนมั่งตามป้ายรถเมล์มั่งคุณก็เห็นอยู่แล้ว จุดๆที่เขามีงานกันนะครับแบ่งๆกันไปครับช่วงนี้ ช่วงโควิด -19 เหนื่อยครับเหนื่อยยังไงก็สู้ๆทุกคนครับโอเคครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง AMINTV ด้วยนะครับสวัสดีครับ